หนังสือประสบการณ์ทางภาษาไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบนะคะ เด็กๆมองเห็นภาพอะไรคะลูก ค่ะ ภาพคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ก็มีประโยชน์ใช้ ค้นหาข่าวสารนะคะ ดูหนังฟังเพลง อ่า ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะคะลูก ค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะลูก เด็กๆเห็นรอยประไหมคะ ค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ เขียนตามรอยประนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ หน้านี้เป็นภาพคอมพิวเตอร์นะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่สิบเอ็ดกันค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เด็กๆมองเห็นเป็นภาพอะไรคะลูก ค่ะ เป็นภาพผู้หญิง ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ค่ะ ผู้ชายนะคะ ผู้หญิงจะมีผมยาวใส่กระโปรง ส่วนภาพนี้เป็นภาพผู้ชายนะคะ ผมสั้นใส่กางเกงนะคะลูก ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ ค่ะ อันนี้คือเพศหญิง เพศชายนะคะ เกี่ยวกับเพศนะคะ หน้านี้นะคะลูก ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูก แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ